จากผลที่ทีมชาติไทยนะครับบุกไปเสมอกับจีนมา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกลุ่ม ซี นะครับซึ่งก็เป็นการแข่งขันในนัดที่ ห้า หรือนัดรองสุดท้ายไปแล้วเนี่ยนะครับ และหลายคนที่ได้ติดตามนะครับแล้วก็ได้ดูเกมการแข่งขันนี้มาเนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่าเสียดาย
สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ ขอขอบคุณรถจักรยานยนต์โซล่าแรงบันดาลใจใหม่ๆเกิดขึ้นได้ทุกวัน
เสียดายแทนทีมไทยในหลายๆจุดนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าเราเนี่ยเล่นกันได้ดีโดยเฉพาะเกมในครึ่งเวลาแรกนะครับถ้าเราได้มีการวิเคราะห์หรือว่าดูกันจริงๆจังๆเนี่ยเราก็จะเห็นกันเลยว่าทีมชาติไทยเนี่ยนะครับชุดนี้เป็นทีมที่เล่นกันได้เร็วขึ้นเล่นบอลน้อยจังหวะนะครับแต่ว่าทรงประสิทธิภาพโดยเฉพาะเกมรุกนะครับในครึ่งเวลาแรกเราจะเห็นเลยว่าทั้งสุภโชคสารชาตินะครับศุภณัฏฐ์เหมือนตาศุภชัยใจเด็ดสามตัวนี้เนี่ยนะครับสร้างความปั่นป่วนให้กับแนวรับของจีนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับด้วยความสามารถแล้วก็ด้วยเรื่องของความรู้ใจกันจากการที่เคยเล่นกันมาในสมัยตอนที่อยู่บุรีรัมย์นะครับ พอเรามีโอกาสเนี่ยนะครับแล้วเราทำได้ในนาทีที่ ยี่สิบ จากลูกโหม่งที่ศุภชัยเปิดมาให้กับสุภโชคโหม่งเข้าไปเนี่ย หลายๆคนก็มองแล้วว่าโอกาสของเราเนี่ยมันก็มีมาเรื่อยๆแล้วก็น่าที่จะบวกประตูที่สองได้ในหลายต่อหลายครั้งนะครับ ลูกยิงของสารัชอยู่เย็นชนคานลูกยิงของศุภณัฏฐ์ในช่วงทดเวลาครึ่งแรกไปชนเสานะครับทำให้เราไม่ได้ประตูที่สอง หลังจากนั้นมาเนี่ยนะครับเกมในครึ่งเวลาหลังทุกอย่างมันเปลี่ยนพลิกกันไปหมดนะครับเราจะเห็นได้เลยว่าในเรื่องของเกมรุกของเราเนี่ยนักเตะหลายคนครับมีอาการหมดแรง มันไม่น่าแปลกนะครับเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของทีมชาติไทยที่เคยเจอกันมาอยู่บ่อยๆนะครับ แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยนะครับที่เราเห็นนี่ก็คือว่านักเตะชุดนี้เนี่ยวิ่งไล่กันจริงๆเกมรุกเนี่ยก็ต้องขึ้นไปให้สุดเกมรับก็ต้องลงมาช่วยกันรับนะครับซึ่งเราก็สามารถที่จะยันสกอร์ หนึ่งศูนย์ ในครึ่งเวลาแรกได้ แต่ด้วยความที่วิ่งกันเยอะมากมันทำให้แรงมันเริ่มหมด การขาดศุภชัยใจเด็ดนะครับที่มีอาการเหมือนกับหายใจไม่ทันหายใจไม่ออกนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนตัวออกไปส่งพีรดลฉ่ำรัศมีลงมานะครับมันก็เริ่มกลายเป็นว่าเราเนี่ยต้องเป็นฝ่ายตั้งรับ แบบเรียกว่า one way จีนก็เริ่มที่จะไม่กลัวละเพราะว่าในขณะที่ของเราเนี่ยแข้งขาเนี่ยมันก็เริ่มอ่อนแรงแล้วนะครับแล้วการเก็บบอลของเราเนี่ยก็แทบจะมองไม่เห็นเลยไม่มีจังหวะตอบโต้นะครับขณะเดียวกันนะครับการที่มีการเปลี่ยนเอาปฏิวัติคำไหมที่เจ็บนะครับออกไปแล้วเอาสลานนท์อนุอินลงมาเฝ้าเสาแทน อีกหนึ่งคนนะครับที่ถูกเปลี่ยนลงมานะครับก็คือสันติภาพจันทร์หง่อมที่ลงไปแทนเจริญศักดิ์วงกรมันก็เป็นการบ่งบอกได้เลยว่าอิชินะครับเน้นในเรื่องของเกมรับเต็มรูปแบบเลยนะครับแต่เปลี่ยนมายังไม่ทันไรยังไม่ทันจัดระเบียบอะไรเลยนะครับจากฟรีคิกที่หลังจากที่เปลี่ยนตัวลงไปแล้ว ซานนท์ไม่ได้สัมผัสบอลนะครับแล้วก็เป็นลามูซึ่งก็เป็นนักเตะอุยกูร์นะครับของจีนก็สามารถที่จะทำประตูตีเสมอได้เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ถามว่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีหลายๆคนก็สงสัยว่า ตอนนั้นเนี่ยนะครับเราเองเราก็เริ่มโดนบอมมาเรื่อยๆนะครับทำไมนะครับเราไม่ใช้นักเตะกองหลังที่ตัวใหญ่อย่างเอเลียสดอเลาะที่ถนัดในลูกกลางอากาศลงมาช่วย นะครับด้วยการเปลี่ยนเอามาเป็นตัวสำรองในการลงเล่น เท่านั้นยังไม่พอนะครับสิ่งหนึ่งที่ยังคาใจแฟนฟุตบอลก็คือทำไมอิชินะครับถึงไม่ส่งทางธีรศิลป์แดงดาลงเล่นบางคนบอกว่าทำไมไม่เอาชนาธิปลงเพราะชนาธิปก็เป็นตัวสำรองแต่ชนาธิปเองก่อนหน้านี้ก็มีอาการบาดเจ็บอันนี้เนี่ยยังพอเข้าใจได้ว่าอิชิเองอาจจะมีความห่วงกังวลว่าชนาธิปลงไปแล้วเนี่ยนะครับจะเล่นได้ไม่เต็มที่แล้วถ้าเกิดเจ็บอีกเนี่ยนะครับมันจะส่งผลกระทบต่อเกมในนัดสุดท้ายกับสิงคโปร์ แต่รายของธีรศิลป์แดงดานะครับเขาเองเนี่ยมีประโยชน์มากๆและที่สำคัญคือเขาไม่เจ็บนะครับถ้าเขาลงไปเล่นได้เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นการสะกดแนวรับของจีนไม่ให้ดันขึ้นสูงแล้วก็ยังเป็นตัวที่สามารถพักบอลได้สามารถแจกจ่ายบอลให้กับพวกบรรดาเกมรุกของไทยได้ แต่อิชิไม่ได้ส่งลงไปนะครับก็กลายเป็นว่าเราเปลี่ยนแค่สามคน แล้วสุดท้ายโอเคเราอาจจะได้ผลเสมอมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งซึ่งก็อาจจะมองว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายอิชิก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับหลังจากจบเกมว่าเขาเองเนี่ยนะครับยอมรับความผิดพลาดในเรื่องของจังหวะของการเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะครับเขาเองเขาก็มามัวแต่คิดว่าครั้งต่อไปเนี่ยเขาจะมีโควต้าเปลี่ยนตัวอีกกี่คนนะครับและยังไง กลายเป็นว่าเขาคิดเยอะไปนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็ การที่มันมีความคิดที่ละเอียดรอบคอบเนี่ยบางทีมันก็ดีนะครับแต่บางทีเนี่ยพอคิดละเอียดมากไปเนี่ยมันกลายเป็นว่านะครับมันสับสนในตัวเองนะครับคือเรื่องเรื่องของเรื่องเนี่ยไม่ต้องมีอะไรมากเลยนะครับเปลี่ยนเอาตัวที่สามารถเล่นได้ลงไปเล่นตามโควต้าเพราะตอนนั้นเนี่ยนะครับเราเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยสามคนแล้วเราก็กำลังโดนไล่ยำอยู่นะครับแต่ถ้าเราเปลี่ยนเอาตัวผู้เล่นที่มีพิษสงลงไป โอกาสที่เราจะพลิกกลับมาเป็นฝ่ายชนะเลยเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับเพียงแต่ว่าอิชิไม่เลือกที่จะไม่เปลี่ยนแล้วก็บอกว่าผู้เล่นของเขาเนี่ยยังเล่นได้อยู่ยังมีพลังในการที่จะเล่นยังมีทรงอยู่ เอาเป็นว่าแฟนฟุตบอลไทยเองเนี่ยก็ต้องลองติดตามดูแล้วกันนะครับแล้วก็ลองวิเคราะห์ดูว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันน่าจะเป็นอย่างที่อิชิพูดไว้หรือเปล่าหรือว่าถ้าเปลี่ยนแล้วมันจะดีกว่านี้นะครับ ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วมันผ่านไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ไม่ต้องไปคิดแล้วสิ่งหนึ่งที่จะต้องคิดก็คือว่า เรานะครับจะจัดการกับสิงคโปร์อย่างไรนะครับแน่นอนครับว่าสิงคโปร์เองเนี่ยอาจจะเป็นทีมบ๊วยในกลุ่มแต่ที่แน่ๆพวกเขาเองนะครับก็ต้องพยายามเล่นให้เต็มที่ผู้เล่นหลายคนของเขา ก็อยู่ในไทยลีกนะครับซึ่งก็แน่นอนแล้วครับว่ามาตรฐานการเล่นเนี่ยมันทั้งทีมรวมกันเนี่ยมันอาจจะสู้ไทยไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ไทยจะเจอในเกมเจอสิงคโปร์อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความกดดันเหมือนกับที่จีนเนี่ยเจอกับในการเจอกับไทย ความกดดันตรงนี้เนี่ยนะครับมันเป็นแรงกดดันมหาศาลที่อาจจะทำให้การเล่นเนี่ยมันเกร็งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอิชิจะต้องพยายามนะครับลบเรื่องของความกดดันตรงนี้ปลุกใจนักเตะให้กลับมาเล่นให้เต็มที่สู้ให้เต็มที่ไม่ต้องไปดูผลคู่ของเกาหลีใต้นะครับตอนนี้เนี่ยอย่างเดียวที่ต้องทำก็คือว่าทำอย่างไรที่ให้นักเตะมีความฮึกเหิมกระหายแล้วก็ทุ่มเทนะครับให้แบบเกินร้อยในการเอาชนะสิงคโปร์ให้ได้ก่อน เราอาจจะมีความกดดันอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือก็คือทางฝั่งของเกาหลีใต้เองเนี่ยเขาจะเตะก่อนเรานะครับเราเตะทุ่มครึ่งเกาหลีใต้เตะหกโมงเย็นนะครับเราอาจจะรู้ผลตรงนั้นซึ่งมันก็อาจจะมีผลในเรื่องของการที่มันพะวักพะวงนะครับแต่อย่างว่าแล้วครับว่าพอถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าผลการแข่งขันคู่เกาหลีใต้จะเป็นอย่างไรนะครับ อิชิต้องปลุกใจให้นักเตะลงไปเล่นให้เต็มที่ไม่ต้องกังวลถึงเรื่องผลการแข่งขันหรือจะยิงเยอะยิงน้อยนะครับการยิงเยอะยิงน้อยเนี่ยถ้ามันคิดวนเวียนอยู่ในหัว ไม่เป็นผลดีแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับบอกไปอย่างเดียวว่าลงไปเล่นให้สนุกแล้วก็ให้ประทับใจแฟนฟุตบอลไทยด้วยหัวจิตหัวใจของพวกคุณเล่นให้เต็มที่ใส่ให้เต็มร้อยนะครับหมดแล้วหมดเลยช่างมันมีตัวพร้อมเปลี่ยนเอาแค่นี้แหละครับผมเชื่อว่าเราชนะสิงคโปร์ได้แน่นะครับส่วนเกาหลีใต้จะชนะจีนเท่าไหร่นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปคิดกังวล หรือเอามาคิดวนเวียนอยู่ในหัวนะครับก็หวังว่าแฟนบอลไทยเองนะครับก็คงจะเข้าไปเชียร์และส่งเสียงเชียร์กันแบบกระหึ่มนะครับสนามราชมังคลากีฬาสถาน ในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะครับเป็นกำลังใจให้กับนักเตะไทยทุกคนนะครับไม่ว่านะครับผลการแข่งขันคู่ของเกาหลีใต้กับจีนจะออกมาอย่างไรนะครับแต่ว่าขอให้ทุกคนเชียร์ให้สุดใจเพื่อให้ทีมชาติไทยชนะสิงคโปร์แบบสวยงามและก็ประทับใจครับ ขอขอบคุณธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจนะครับ เค แบงก์ ชวนคนไทยอัปเดตสติป้องกันสตางค์อย่าหลงเชื่อกลโกงมิจฉาชีพหลอกทำภารกิจทำงานง่ายๆรายได้ดีไม่มีอยู่จริงนะครับน้องสติขอเตือนไปดูจุดสังเกตกันเลยอ้างความน่าเชื่อถือบริษัทผลตอบแทนสูงแนะวิธีทำภารกิจวิธีทำงานช่วงแรกอาจจะได้รับผลตอบแทนจริงต่อมาจะหลอกให้โอนเงินเข้ากระบวนการอ้างว่าจะได้รับผลตอบแทนสูงสุดท้ายไม่ได้รับผลตอบแทนคืนถ้าเจอแบบนี้ต้องไม่หลงเชื่อไม่โอนเงินไม่ให้ข้อมูลส่วนตัวนะครับ โซล่ากรุ๊ปคอร์สแคมป์หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเอาใจสายแคมป์กับชุดแต่งเสริมเท่ห้าชิ้นรอบคันจะออกลุยในเส้นทางไหนก็ลดแล่นได้แบบจัดเต็ม Headlight Protector ปกป้องโคมไฟหน้า Front Compact Carrier เพิ่มพื้นที่วางของด้านหน้าตัวรถ Rear Back Carrier แหลกวางของขนาดใหญ่ด้านหลังพร้อมกับจุดยึดเป่ากระเป๋าเสริมด้านข้างนะครับ Engine Guard ปกป้องเครื่องยนต์ Chain Guard น้ำหนักเบาคล่องแคล่วในทุกการขับขี่ในราคาเพียง สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ดาวน์ศูนย์บาท ฟรีค่าจดทะเบียนและพรบมูลค่ากว่า หนึ่งพัน บาท ฟรีประกันภัยรถหาย หนึ่ง ปีมูลค่ากว่า สองพัน บาท ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ โซล่า ขีด โมโต ดอท คอม นะครับ หรือ Facebook Solar Thailand นั่นเองนะครับ เอาครับวันนี้นะครับเวลาหมดแล้วนะครับล้วงลึกบอลไทยจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับในทุกๆวันก็ติดตามกันกันแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ